สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ช่อง YouTube อุ๊ชิตับ Channel แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปช่อง YouTube อุ๊ชิตับนะครับ วันนี้อุ๊ชิตับจะมาแนะนำครับ ใครที่กำลังคิดจะปลูกบ้านหรือใครที่จะกำลังที่จะ คิดจะเลือกซื้อใช้ เสาตีนช้างนะครับ วันนี้ผมแนะนำนะครับการเลือกซื้อเสาตีนช้างนะครับที่ สามารถรับ น้ำหนัก ของตัวโครงสร้างได้มากขึ้นนะครับ วันนี้ผมมาแนะนำนะครับนี่ของร้านผมนะครับ นี่ครับ อ่าตัวนี้เป็นตีนช้างนะครับ ซึ่งเราเสริมปลอก เหล็ก ตัวฐานตีนช้างนี้ไปหนึ่งตัวเพื่ออะไรครับ เพื่ออ่ารับน้ำหนักตัวโครงสร้างด้านด้านบนนะครับ ที่เวลาเราสร้างไปเสร็จเนี่ยครับ ตัวน้ำหนักโครงสร้างด้านบนมันก็จะถ่ายลงมาตัวที่เสานะครับ ซึ่งปกติแล้วนะครับ ร้านทั่วๆไปเขาจะไม่มีปลอกตัวนี้ครับ เขาจะไม่มีปลอกตัวนี้ เขาจะดัดเหล็กสี่ตัวนี้ครับ ดัดเหล็กสี่ตัวนี้มาแล้วก็เทเลยครับ ซึ่งเวลาเสามันเอ็นอ่าเอ็นซ้ายหรือเอ็นขวาเอ็นไปทางใดทางหนึ่ง มันก็ตีนมันจะเกิดการหักการร้าวนั่นเองครับ ตีนมันจะหักจะร้าว ซึ่งมันมีผลต่อการรับน้ำหนักไหมมีผลแน่นอนครับโดยตรง เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวรับน้ำหนัก ท้ายสุดของน้ำหนักโครงสร้างทั้งหมดจะถ่ายลงมาตรงนี้นะครับ แล้วก็วิธีอีกวิธีหนึ่งที่อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้เลือกซื้อนะครับ ก็คือวิธีการมัดมัดนะครับ มัดปลอกนะครับ อย่างของผม ร้านผมจะเน้นที่สุดเลยก็คือการมัดปลอกลวดคู่ไขว้สี่มุมนะครับนี่ครับ ลวดคู่ไขว้สี่มุมนะครับถามว่ามันมีข้อดียังไงครับ ข้อดีก็คืออายุการใช้งาน สิบถึงยี่สิบ ปีไปแล้วนะครับ ตัวลวดนี้นะครับ มันจะเกิดสนิมพอมันเกิดสนิมปุ๊บถ้าถ้าลวดเส้นเดียว มัดมุมเดียวอ่าลวดเส้นเดียวหรือมัดมุมเดียว ถ้าลวดนี้เกิดสนิมลวดเกิดการขาด พอขาดปุ๊บน้ำหนักโครงสร้างนะครับ ที่มันถ่ายมาจากด้านบนนะครับ ถ่ายลงมาหาตัวเสาปุ๊บ อ่าถ่ายลงมาตัวตามเหล็กนี่ครับ เหล็กตัวนี้ครับ <coughs> ซึ่งลวดไม่มีแล้วนะครับ ลวดไม่มีแล้วครับ ตัวนี้มันก็จะดีดเรียกว่าดีดปุ๊บ เสาด้านข้างมันก็จะแตกเรียกว่าการอาการของเสาระเบิดนั่นเองครับ นี่ครับอุ๊ชิตับร้านอุ๊ชิตับก็เลยนี่ครับ เน้นที่สุดก็คือการมัดปลอกนะครับ เป็น ลวดคู่สี่มุม นะครับ ซึ่งมันจะยืดอายุการ ใช้งานได้ มากกว่าร้าน <coughs> ที่ใช้ ลวดเส้นเดียวมัดแน่นอนนะครับ แล้วก็มันก็จะป้องกันอาการเสาระเบิดได้นะครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับนู่นครับตลอดทิศเลยนะครับพ่อแม่พี่น้อง <coughs> ทุกตัวนะครับนี่ครับ ทุกตัว นี่ครับ เดี๋ยวผมจะซูมไปดูเด้อพี่น้อง นี่ครับทุกตัวนะครับ นี่ครับ ทุกตัวนะครับก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้เลือกใช้เสาที่มีคุณภาพนะครับไหนๆเราจะลงทุน ปลูกบ้านสร้างบ้านหรือจะสร้างอาคารโรงเรือนอะไรก็แล้วแต่นะครับเลือกโครงสร้างที่ได้มาตรฐานและแข็งแรงนะครับเพราะว่ามันจะอยู่กับเราได้ยืดอายุการใช้งานนะครับเพราะว่าบางทีเราไปสั่งเสาที่ไม่มีคุณภาพเดี๋ยวก็บิดเดี๋ยวก็งอเดี๋ยวก็แตกสุดท้ายก็ต้องมาเปลี่ยนเสาก็มาเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนั่นเองครับ ส่วน เหล็กที่ร้านผมเลือกใช้นะครับ ผมเน้นที่สุดเลยนะครับก็คือเนี่ยครับ ของ <coughs> ทาทาทิสคอนนะครับไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่าพี่น้องนี่ครับ ผมเน้นที่สุดเลยก็คือของบริษัท ทาทาทิสคอนนะครับ อาร์ บี อาร์ บี เก้า เอส อาร์ ยี่สิบสี่ นะครับทำไมผมเลือกยี่ห้อนี้เพราะว่า เหล็กของทาทาทิสคอนนะครับจะมีมาตรฐานทางโรงงานสูงนะครับผม หน่วยงานของรัฐหน่วยงานของรัฐที่มีการ <coughs> โครงการหลายๆโครงการนะครับที่เขาเลือกใช้เขาจะเลือกใช้เหล็กของทาทาทิสคอนนะครับเพราะว่าก็มีมาตรฐานการผลิตสูงมากนะครับผมซึ่งระบบราชการไทยเรานิยมที่สุดก็คือนี่ครับ <coughs> เหล็กของทาทาทิสคอนนั่นเองนะครับพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า เทียบเกรดต่อเกรดแล้วทาทาแข็งโป๊กนะครับนี่คืออยากแนะนำนะครับส่วนอุ๊ชิตับเลือกใช้แบรนด์นี้เพราะว่าอยากให้พ่อแม่พี่น้องที่มาซื้อเสาร้านอุ๊ชิตับ ได้มี เสาที่มาตรฐานเสาที่แข็งแรง ใช้งานได้ยาวๆไปเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับวันนี้ก็ จะมาเทเก้าต้นนะครับเสาเก้าต้นนะครับแบบ บานะครับแบบหัวบาใส่ไม้นะครับก็ทางลูกค้าอยากได้ไป สร้าง คอกบัวนะครับผมก็เลยทำการ เทไปเก้าต้นนะครับตอนนี้ก็เทไปแล้วสองต้นครับพ่อแม่พี่น้อง อันนี้เป็นต้นที่สามครับทยอยเทให้ก็เสร็จเดี๋ยวก็จะจัดส่งให้ลูกค้าครับนะครับผมก็อยากแนะนำนะครับเลือกเสาดีมีคุณภาพเลือกเสาที่แข็งแรงนะครับเพราะว่าเรานำไปใช้แล้ว มันจะช่วยยุยืดการใช้งานของโครงสร้างเรานะครับผม ก็ฝากแนะนำ ทุกๆคนนะครับที่กำลังสร้างบ้านครับลอง อ่าลองเอาไป เอาข้อมูลคลิปตัวนี้นะครับ ไปใช้ดูครับมีประโยชน์แน่นอนนะครับผม ปลูกบ้านทั้งทีเราบ้านเราต้องแข็งแรงนะครับนี่ครับ นี่ครับ โอเคครับผมเดี๋ยวอุ๊ชิตับก็ ขอลาไปก่อนนะครับนี่ครับกับ ร้านของผมนะครับเสาอุ๊ชิตับเสาคอนกรีตสร้างบ้าน สิทธิบัตรนะครับผมซึ่งร้านผมนี่มีเสาสิทธิบัตรก็คือสามารถเดินระบบไฟฟ้าในช่องนี้ได้เลย แล้วก็มีเสากันแรงสั่นสะเทือนนะครับ ซึ่งเหมาะที่สุดใครที่ ปลูกบ้าน อยู่ในละแวกเหมืองหินเหมืองแร่นะครับ ที่มีการระเบิดหินเจาะหินนะครับ เสาตัวนี้ช่วยลดแรงสั่นสะเทือนได้นะครับ ซึ่งมันก็จะมี option เสริมจากตัวนี้ไปอีกนะครับ ใครสนใจก็ลองติดต่อเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด ศูนย์ หก ศูนย์ สอง สี่ นะครับ โอเคครับผมนี่อุ๊ชิตับขอลาไปก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
วัดเรามีปรึง เกลียนพระโนสารา โดโรโซเซนเรียนนา ปาตานจะเรียนกีตา จับเปียเซนกรบเรียน ขมาจัวสันเกินเมียน ได้แค่น้องอยู่ใจ